ภาพตรงหน้านี่คือความอร่อยแบบพรีเมียมเล่นรวมตัวตึงมาทั้งอิตาเลียนและไทยเจอเจลาโต้ไทยสไตล์พอหันไปมองถ้าไม่ลองคุกกี้ทีรามิสุหวังรู้สึกผิดไปทั้งวันนี้นี่แค่เกริ่นๆพี่หมียังใจเซ
เพราะ เน แต่ มี เอา ถ้า
ได้ลองครบแบบทุกเซตหวังนั่งเหม่อเพราะปิรันย่าเขามาแบบสุดตัวกระดิ่งความอร่อย
มี ตัว เริ่มต้น
ความสดชื่นด้วยน้ำผล ไม้ด้วยกานิต้าตามแบบฉบับของชาวอิตาลีน้ำแข็งหวานเย็นกรุบกรับเปรี้ยวฉ่ำสดชื่นกินคู่กับทีรามิสุคุกกี้ชาติหอมกาแฟละมุนลิ้นขมเบาๆตัดหวาน
on top เกล็ด แล้วต้อง รสชาติ มีรส
texture แน่นฟูหนึบเพลินเซตนี้ต้องดอกจันดิ้งเครื่องให้ไวแล้วไปกันต่อที่ทิมเบอร์บอมบอมย้ำไทยสไตล์ด้วยชาเย็นวานิลาเจลาโต้ครัวซองพรีเมียมกรอบนอกนุ่มในซอสคัสตาร์ดชาไทยนี่แหละ
กินแล้ว แลน ตอบ แป้ง ฉ่ำ
signature ปิรันญ่าคลาสสิกจะให้คู่กันอย่างกิ่งทองใบหยกเตรียมสู่ขอชาไทยที่
แต่ถ้า ก็ต้อง
on top มาด้วย homemade เจลาโต้ชาติเข้มข้นหอมฟุ้งไปทั้งปากสนุกทุกคนไป
รส เพื่อความ
mix and match เมนูนี้กันเฟิลซอสไข่เค็มคู่มากับ
ทอฟ ห่วง
homemade เจลาโต้ช็อกโกแลตคนคิดว่าเครื่องดื่มควรเป็นตัวไหนพี่หมีต้องนี่เลยอเมริกาโน่อิตาเลียน top มาด้วยกานิต้าส้มคั้นสดว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ลงตัวต่อว่าเซ็ตคุกกี้บวกกาแฟ
และ สำหรับ ออน ถือ กระซิบ
cold brew เส้นใต้และท่องไว้ในใจว่าห้ามลืมชิมมาทุกแบบอยากตะโกนว่าอร่อยปิรันย่าเป็นมากกว่าคาเฟ่พร้อมที่จะเปิดโลกกาแฟหมดไม่มีกั๊กหมีได้ลองกินกาแฟที่ชงแบบไซฟอนเชฟิตให้รสชาติที่ซับซ้อนกลิ่นดอกไม้หลากหลายมิติสุดอึ้งไม่ได้กินกับแก้ว
ต้องขีด พี่หมี เพราะปี ใคร บอก พี่ ดอน พร้อมมี แล้ว
two way ครับเป็นยังไงทุกคนต้องมาลองให้รู้ทำไมสาย
จะ แล้วทำไม
cold brew ถึงเรียกว่าเป็นสวรรค์ของนักดื่มกาแฟ
เพียงแค่
ทุกคนมาปิรันญ่าคลาสสิกก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกันบริการทุกวันตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นมากันที่ปิรันญ่าคลาสสิกห้องรับแขกของชุมชน
เรา เปิดบริการ แล้วอย่าลืม